ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า น้องๆผู้รอบรู้ของพี่รูลู่รู้จักศาสนาอิสลามมากแค่ไหนจ๊ะ พี่รูลู่จะช่วยเพิ่มเติมความรู้ให้น้องๆนะ ศาสนาอิสลามมีผู้นับถือมากเป็นอันดับสองในประเทศไทยเลยนะจ๊ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะอาศัยอยู่บริเวณ4จังหวัดทางภาคใต้ของไทย คือจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสตูลจ้า มีท่านนบีมูฮัมหมัด ชาวอาหรับเป็นศาสดา ถือกำเนิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านนบีมูฮัมหมัดจะชอบไปหาความสงบ และบำเพ็ญสมาธิในถ้ำบนภูเขาฮิรอ ตามความเชื่อของศาสนา กล่าวว่า วันหนึ่งได้มีเทวทูตนำโองการของพระเจ้ามาประทานให้กับท่านนบีมูฮัมหมัด หลังจากนั้นท่านก็เริ่มออกเผยแพร่ศาสนาจ้า น้องๆ คัมภีร์ทางศาสนาของอิสลามนั้นเรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานนะจ๊ะ ส่วนหลักธรรมคำสอนที่สำคัญก็คือหลักปฏิบัติ5และศรัทธา6จ้า ได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ต้องขยันเอามาทบทวนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่ลืมยังไงล่ะจ๊ะ สวัสดีจ้า